ผมไม่คิดว่าผมจะได้สัมผัสอ่ะ
ใครที่สนใจ ไอ ดี FIFA Online สี่ ไอ ดี M ล้วน ราคาถูก ทั้งรับซื้อและขายนะครับ ผมแนะนำเพจนี้เลยครับ เพจแอดมินฟินนะครับ มีทั้ง ไอ ดี FIFA Online สี่ และ ไอ ดี อาร์ วี ครับ ยังไงใครสนใจสามารถติดต่อไปที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ
ก็สวัสดีกันด้วยครับทุกคนวันนี้ผมก็จะมาเปิดแพ็ค ICON มีกองหน้ากองกลางเจ็ดใบ มี ICON แพ็คธรรมดาเจ็ดใบ มีกล่อง Superbox สิบสี่ กล่องนะครับ แล้วก็มี ICON อันเนี้ยอีกสิบสี่ใบ ซึ่งแล้วก็มีการ์ดเงิน M อีก โอเคครับ งั้นผมขอเปิดไปที่การ์ดนี้นะครับ เรามาเปิดแพ็คกันก่อนเลย อันนี้มาเลยผมขอเปิดนี้ไปก่อน อันนี้ไม่รู้ว่าสิบสี่ใบจะได้ ICON บ้างหรือเปล่านะ เอ็ม ซี ครับ ไม่ใช่ ICON ครับ ผมไปก่อนเลยแล้วกัน ผมไปก่อนเลย ไป โอ้โห หลุยคอต้าครับ ไม่น่าจะมีดีๆป่ะอันเนี้ย หรือมี คือ ICON มาสักใบหนึ่งจากเนี้ยผมโอเคเลย มา ICON มา มันจะไม่ได้ ICON จริงเหรอ เก้าสิบสี่บวกเนอะมีแค่ ICON กับ เอ็ม ซี เก้าใบไปเลยครับ เก้าใบไปเลย ให้มันจบจบโอ้โหเฮียไม่มี ICON เลยครับ โปรตุเกสโรนโดป่ะไม่ใช่ครับ มีเขาโอเคทุกคน กูอัดคลิปอยู่กูจัดคลิปลงแยกด้วยกูรับสายเลยแม่งโทรจังเลย มาฮัลโหลครับฮัลโหลโอ้โหจะวางทำไมพอกูรับแล้วมึงวางโอ้โหกูจะเอามึงออก stream แบบกูเลยโอเคทุกคนงั้นก็เปิดอันนั้นจบไปแล้วมาต่อที่อันนี้แล้วกันครับอันนี้ก็เหมือนลุ้น ICON ได้เหมือนกันนะผมเปิดรัวๆไปก่อนเลยกดรัวๆไปก่อนเลยหวัดดีครับทุกคนหวัดดีครับใครเข้ามาฝากกดติดตามด้วยนะหวัดดีอ้าวน้องเบียร์ไม่เป็นไรเบียร์ดีละเฮ้ยคาร์ลอส เฮ้ย เฮ้ย ผมไม่ได้ดูผมไปอ่านแชทเฮ้ยเมื่อกี้คาร์ลอสเหรอผมไปอ่านแชทผมไปอ่านแชทแล้วผมไม่รู้เป็น ICON เอาว่ะเฮ้ยโรเบโตคาร์ลอสมาแล้วหนึ่งมาแล้วหนึ่งมาแล้วหนึ่งครับเฮ้ยโรเบโตคาร์ลอสขออีกหนึ่งขออีกหนึ่งขอโรเบโตคารูอีกหนึ่งครับ มา เฮ้ยไม่ใช่แล้วว่ะไม่ใช่แล้วนี่ไม่ใช่แล้วไม่เป็นไรไม่เป็นไร ได้มาคุมละได้มาคุมละผมเดี๋ยวต่อไปก็จะเปิด Superbox แล้วกันครับเปิด Superbox กันไปเลยนะ Superbox ขอเปิดไปทีละกล่องลุ้นไปทีละกล่องนะสำหรับผมนะ Superbox ที่คุ้มที่สุดอะคือบวกแปด hot ซึ่งได้ยากที่สุดนะผมว่าเพราะว่าผมอะเคยเปิดมาหมดแล้วได้ทุกใบบวกแปด hot แม่งยังแทบไม่เคยได้เลยครับจัดไปครับบวกแปด hot โอเคโอ้โหบวกห้า เอ็ม ซี ว่ะ โอ้โห โอ้โห เอ็ม ซี บวกห้าว่ะทุกคนบวกแปดสักใบหนึ่ง ไอ้สัตว์บวกแปดมา โอ้โหบวกแปดไม่มาว่ะทุกคน เกินเกินเกิน เกินไป เกินไปมึงอยากให้กูได้บวกห้า เอ็ม ซี ขนาดนี้เลยเหรอเออบวกแปดมาดิกูลิดทีทีหรือเปล่า กุลิตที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 นี่ตัวอะไรดีสุดครับบวกแปดไม่แน่ใจนะไม่แน่ใจช่องแชทพิมพ์มาได้นะเดี๋ยวยังไงต้องช่วยคัดตัวด้วยนะช่องแชทต้องช่วยพี่คัดตัวด้วยนะโอ้โห เอ็ม ซี ไม่เอา เออไอคอนโอเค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  เนี่ยบวกแปดฮอตได้ยากมากครับไม่ต้องบวกแปดฮอตหรอกบวกแปดทุกใบแม่งให้ยากมากครับ โอเคไอคอนอีกหนึ่งครับไอคอนอีกหนึ่งนะครับไอคอนอีกหนึ่งนะครับ ไม่รู้ไม่ชี้หรอกไม่รู้ไม่ชี้หรอก อิจฉาเปล่าอิจฉาเปล่าเอาเอาตัวแพงครับน้องเบียร์เอาตัวขายได้ โอเคบวกห้าใบสุดท้ายไม่เอาไม่เอา เอ็ม ซี ละเยอะไปละ เต็มตาครับเต็มกราฟครับ เอ็ม ซี เต็มกราฟครับทุกคนขอเปิด เอ็ม ซี ไปก่อนแล้วกันเปิด เอ็ม ซี ไปก่อนเลยหนึ่งใบหนึ่งใบ มา อึ๊บเบอร์สิบ เฮ้ย โอ้โหเฮียรอยขีดมันอะ รอยคีนครับ สี่พัน ล้านครับ สี่พันแปดร้อย นะครับอุ้ยการนี้คุ้มนะเพราะมันบวกห้าไง การมันคุ้มครับ เฮ้ยเบอร์แปด เนเธอร์แลนด์โอ้ลูกุลิต เอ้ยรายการรายการพูดผู้ผิด เจ็ดพัน ล้านโอเค เจ็ดพัน ล้าน เจ็ดพัน ล้านครับ เจ็ดพัน ล้านไปกดเลขหนึ่ง กดเลขหนึ่งนะ ไปครับ ไปครับ มา เฮ้ย เบอร์สิบ โอ้โหโมดิตลูก้าโมดิตครับ ค่อนข้างไม่คุ้มนะลูก้าโมดิตสำหรับผมนะหลัก สามพัน เอ็ม เงี้ยไม่คุ้มครับเดี๋ยวรอแป๊บนึงรอแป๊บนึงเดี๋ยวเปิด เอ็ม ซี เสร็จก็ไปเปิดไอคอนแล้วดูดูไปก่อน เอ็ม ซี บวกห้ามันก็แพงเหมือนกันพวกมึง แหมก็รีบเฮ้ยซีดอฟซีดอฟ
ไม่หล่อเธอบอกพอทนเราจนเธอบอกพอเลยบายน้องตู่
เอ้ย ไม่หล่อเธอบอกพอจนเราจนเธอบอกพอเลยบายน้องตู่ รักแรกมันแยกยากรักมากมันยากแยกถ้าเกิดให้รักเธอเป็นคนแรกให้แยกมันก็คงยากอ่ะอืมยังไง
เชียบ
คำคมก๊อปเข้ามาเฮ้ยใครเนี่ย ซี เอ็ม โอ้โหลิมาเน่น ลิมาเน่นครับสวัสดีครับสวัสดีครับเติมกี่บาทผมก็ไม่รู้ครับเจ้าของไอดีบอก สองพัน ครับอาจจะ สองพัน ยู เอส ก็ได้ครับโปรตุเกสโอ้โหพี่แหลม โอ้โหแบร์นาโดซิวาหนวดเข้ามาเยิ้มเลยพัน เอ็มไอ้ควายธนูถูกชิบหายครับต่อไปครับดราฟห้าเสียบดราฟห้าเสียบจัดไปครับดราฟห้าเสียบก็ไม่ขออะไรมากจริงๆนะคือถ้าเกิดได้แค่ระดับแบบกุลลิตหรืออะไรเงี้ยก็โอเคละไม่ต้องถึงขนาดโรนัลโดสองตัวนั้นก็ได้ครับใช่ไหมเราไม่โลภมากอยู่แล้วเราไม่โลภมากอยู่แล้ว หรือว่าโลภวะเบอร์สิบเจ็ด เฮ้ยเฮ้ยเชื่อเทเซเก้เย็ดเค เทเซเก้ห้าพันแปดครับก็โอเคนะแพงกว่าไอคอนหลายๆตัวนะอย่างไอพวกน้ำหมีเชอร์ลิงอะไรพวกเนี้ยถูกชิบหายลินเนเกอร์เชอร์ลิงแฮมล็อบบี้ฟาวเลอร์จอห์นบาร์อะไรเงี้ยถูกกว่าพวกแบบพวกนี้อีกอะเข้าใจใช่ป่ะถูกกว่าพวกแบบเนี่ยพวกนักเตะของผมพวกนี้ผมไม่รู้ว่าเขาคัดกันหรือเปล่านะยี่สิบตัวเองอะกดมันเข้าไปใหม่ให้ราคามันแพงที่สุดไปเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยเหี้ยกดตัวผิดหนึ่งสองสามสี่กดตัวผิดครับกดตัวผิดครับผม มามามา สองผมเอาตัวที่แพงที่สุดนะ ไป น้องตรู น้องตู่ชื่อจริงชื่อปะปะเนี่ยเฮ้ยยี่สิบสองโอ้โหไอ้ยี่ยาวไอ้ยี่ไม่ใช่ ซี เอ็ม ใครวะกาก้าลิกดูกูกู กาก้าแต่ก่อนเขาดีใจเขาดีใจท่านี้นี่แต่ผมเปลี่ยนให้เลยกาก้าดีใจท่านี้นี่เท่กว่าเยอะกาก้า กาก้าครับกาก้าลิกโดกาก้าโอเคเออไปต่อเลย ต่อเลยเฮ้ย เบอร์ยี่สิบสองลิกโดกาก้า ลิกโดใช่วะโอเคใช่ใช่ใช่เผื่อผิดโอเคลิกโดกาก้านี่ครับลิกโดกาก้า นี่กาก้าดีใจท่าใหม่คือผมว่าฮาเลยนะเกิดแต่แต่ก่อนนักฟุตบอลอ่ะชอบดีใจท่านี้นะวิ่งมาแล้วดีใจอันนี้ถ้าเกิดแบบมีนักฟุตบอลสักคนหนึ่งแม่งแหวกแนวอ่ะนี่ไปเลยท่านี้ คนด่าทั้งโลกไอ้เหี้ยพี่ใส่พะโล้อะครับไม่ใส่บาลองอะครับมุกอะไรเนี่ยได้เหรอเล่นโอ๊ะเฮ้ย กาก้า เหี้ยอะไรเนี่ย เฮ้ยกูไม่ตลกละ สามใบกาก้าหมดเลยคือราคามันก็ไม่ได้แย่ที่สุดหรอกครับใน top top ยี่สิบอะ แต่แต่มันใช่เหรอแต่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 มันใช่เหรอมันไม่น่าใช่นะเว้ยผมว่ามันมันไม่น่าใช่แล้วนะคือมาให้อย่างเงี้ยกาก้าสามใบบั๊กเหรอบั๊กก็บ้าแล้วผมคนจริงครับน้องคนจริงครับใช่ใช่น้องคนจริงครับใช่ครับถ้าเกิดคนไม่จริงน้องคงมานั่งไม่ได้หรอกครับพี่รู้ครับน้องเป็นคนจริงครับเออเนาะการเป็นคนจริงคนปลอมนี่มันอวดกันได้เลยเหรอผมขอโทรไปตอนพี่เปิดไลน์เสร็จหมดแล้วนะครับพี่บอลมึงจะโทรมาทำไม โอเคโอเคมาเปิดก่อน โอเคสวัสดีครับสวัสดีครับใครเข้ามาแล้วฝากกดติดตามให้ด้วยนะ เออกดติดตามเฮ้ยฟันไดปะเฮ้ยแพงปะวะ ฟันได ไม่เท่าโดแต่ว่าแต่ว่าสองหมื่นแปด เฮ้ย เอาจริงๆนะคุ้มกว่าไอคอนอีกนะเนี่ยผมว่าคุ้มกว่าไอคอนอีกนะไม่ลืมครับเกมคุ้มกว่าไอคอนอีกนะครับคุ้มกว่าไอคอนโอเคงั้นเดี๋ยวต่อไปเราไปลุยไอคอนกันเลยครับแต่ว่าก่อนลุยไอคอนผมก็มาเปิดอันนี้ให้เจ้าของไอดีแป๊บนึงเยสสามหมื่นยี่เติมกี่บาทครับเนี่ยอุ้ย หมื่นแปดอย่าอิจฉาอย่าอิจฉา หมื่นแปดอุ้ยเป็นแสน นี่ครับ คนรวยทำอะไรก็ดูดีครับนี่ครับใช่ไหม นี่ครับคนรวยทำอะไรก็ดูดีครับ คนรวยทำอะไรก็ดูดีอุ้ยพันสาม อุ้ยเป็นเปรมครับอันนี้สองพันสามสองพันสาม อุ้ยอุ้ยเปิดเงินแล้วก็มีแต่คนอิจฉาตอนนี้ สวัสดีครับใครเข้ามาแล้วฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามให้ด้วย โอเคไปโอเคครับเกม อันนี้อัดคลิปแยกอยู่นะ อาจจะไม่ได้ตอบแชทอะไรบ้างนะขอโทษด้วยมาไปเปิดให้หมดเปิดให้หมดโอ้โหพัน เอ็ม ยี่สิบสามชิ้นครับห้าร้อยไอ้ห้าสิบ เอ็ม แปดร้อยยี่สิบสามชิ้นห้าร้อย เอ็ม แปดร้อยยี่สิบสามชิ้นเอ้ยห้าสิบ เอ็ม แปดร้อยยี่สิบสามชิ้นครับเยอะมาก ปังค้าง สี่หมื่น เอ็ม สี่หมื่นล้านครับเย็ดโดอ่ะมา สี่หมื่นล้าน เอาไปไป โอเค โอ้โหสองพัน M ว่ะทุกคน โอ้โหอิจฉาแค่เห็นมูลค่าเงิน M ที่เปิดได้ผมก็อิจฉาแล้วอุ้ยดูดิทุกคน โอ้โห ไม่ต้องถามนะครับว่าเติมไปเท่าไหร่ถึงได้ไอคอนขนาดนี้ได้เงิน M ขนาดนี้ได้การ์ดขนาดนี้ครับสองแสนล้านครับไปผมว่าถึงแก่เวลาเวลาแล้วนะครับการ์ดไอคอนก็มีทั้งหมดเจ็ดบวกเก้าเป็นเท่าไหร่สิบหกแล้วการ์ดอ่า ที ที บวกแปดอีกหนึ่งอู้เปรมครับงั้น ผมเปิดเลขหนึ่งบ่อยนะมันมันจริงๆมันมีสูตรเปิดป่ะที่เขาได้ตอเลสกันอ่ะผมแม่งไม่เคยได้ตอเลสเลยได้แต่ตอแหลอย่างเดียวเลยอ่ะไป ไป ไป ขอบคุณครับโดเนท
รู้ว่าเขาไม่รักอย่าทักไปหาเขาเลยบายน้องตู่อย่าลืมจ่ายภาษ
เฮ้ย เฮ้ยใครวะ
ี
ปีแลสไอสัตว์โอ้น้องตู่ยังจ่ายภาษีปีแลสห้าพันแปด ปีแลสโลแบบปีแลสโอเคปะ ก็โอเคแหละ ไป ไปครับ ไปครับ พี่ลองเปิดว่าฟิสี่เฮ้ย เฮ้ยตัวดำผิวดำเฮ้ยโอ้ไม่ใช่ว่ะเฮียโอโคชาไอสัตว์องคชาตโอ้ องคชาต ตอนแรกผมเห็นผิวอ่ะผมดีใจด็อกบาร์มาเลย ผมดีใจด็อกบาร์มาเลยครับโอ้สองพัน M ผมบอกแล้วแม่งถูกกว่า เอ็ม ซี บวกห้าเราอีก เปิดเถอะครับอืม นากาตะมาสักทีเถอะนากาตะมึงมาสักทีเถอะอยากได้เข้าใจเปล่า โอเค เฮ้ย เวียร่าเอ้ยใช่วะ มาเกเลเล่ควายเยอร์ เฮ้ยห้าพัน M ครับ ห้าพัน M ครับทุกคน ห้าพัน M เองเหรอเนี่ย เออ มา ไอคอนไปเลยอันนี้ไม่ลีลาใบนี้ไม่ลีลากอดอกรอ เฮ้ย เบอร์สองกองหลัง อิตาลี อาร์ บี ซัมบอตต้าไอสัตว์ สี่พัน M สี่พัน M ครับไปเลยอันนี้รัวอันนี้รัวอันนี้ขึ้นอันนี้ขึ้นไม่ต้องไล่ดวงแรงสิ้น เฮ้ยวิ่งเร็วๆอย่างนี้เฮ้ยแขนยาวเบอร์เจ็ดสเปน ลาอูกอนซาเลสนามสกุลขากถุยเย้ย มันก็โอเคแหละแต่พอสเปนมาแม่งแอบลุ้นไงเข้าใจไหมพอสเปนมานี่คือผมแอบเกรงเลยนะผมแอบเกรงเลยนะ ลุยกันไป เฮ้ย โอ้โหเฮียแน่อังกฤษ โอ้เชลลิงแฮมใช่ปะอือหือ แม่งเป็นแม่งเป็นตำนานที่ตัวเหี้ยมากครับ มันเป็นตำนานที่คือแบบ มึงไม่ควรเป็นตำนานอ่ะด้วยราคาแค่นี้ครับด้วยราคาแค่นี้แล้วพลังร้อยสี่อ่ะ แม่งไม่ควรเป็นตำนานนะครับน้ำหมีเชอร์ลิงผมขอเรียกมันชื่อใหม่เลยแล้วกันนะครับโอเคไหมน้าหีเชอร์ลิงครับ ไปไม่ใช่ใบที่สี่มันหลายใบแล้วผมไม่นับแล้วบึนแล้วมึนแล้วเปิดได้อย่างนี้ เบอร์สี่สบราซิล โรเบโตไม่ใช่ว่ะ คาร์ลอสอัลเบโต แปดพัน M ได้ไหม ได้อยู่นะได้ได้อยู่มั้ง ได้ห้าร้อยดวงมาแล้วเบ็คแฮมมันต้องมาแล้วเบ็คแฮมมานี่บวกห้ากันเลยเฮ้ยเบ็คแฮมปะโอ้ขาเรียวไม่ใช่ว่ะ อังกฤษเฮีย แอล บี ตัวเฮียเลยแอชชีโค เจ็ดพัน เอ็ม ได้ปะวะ เจ็ดพัน เอ็ม เจ็ดพัน เอ็ม ก็น่าจะได้ครับ เจ็ดพัน เอ็ม ก็น่าจะได้ครับ เจ็ดพัน เอ็ม น่าจะได้อยู่น่าจะได้อยู่ แบ็คแฮมตอเลสมากูเต้นโชว์เลยมา หนึ่งบทเพลง เฮ้ย มีลุ้นเฮ้ย
นากาตะมาแล้วทีเหอะ เปิดได้นากาตะให้ดูหน่อยพี่ ก็ให้มันมา อยากให้มันมานากาตะ
มาแล้วครับ
มาทำไมให้อายบ้านนาเรานวลน้องไม่ต้องกลับคืนมา
มาแล้วครับ แม่ง ผมไม่คิดว่าผมจะได้สัมผัสอ่ะ ผมไม่คิดว่าผมจะได้สัมผัสอ่ะ ครั้งแรกในชีวิตครับ ครั้งแรกในชีวิตครับกับนากาตะครับ โอ้โห มาโกมาเหอะโกโกกล้ามามึงก็มากับกูอะเฮ้ย โอ้โห
โกมาเหอะโกโกกล้ามามึงก็มา
ใครวะ โอ้โห โอ้ เออ แบ็คแฮมตอเลสไม่เอาตอแหลไปเลย แบ็คแฮมตอเลสไม่เอาตอแหล เฮ้ย เฮ้ยเบอร์อะไรอะ บราซิล แอล ดับเบิลยู โรนัลดินโญ่
ผู้ชายคนนี้เคยเป็นบ้า แต่เขาได้รับการบำบัดจนสามารถกลับบ้านได้
โอ้โหเวบ้าก็มาเล่นมุกเวบ้าก็มา เล่นมุกเล่นมุกแบบขำเป็นคนบ้าก็มาเฮ้ยเวบ้าเวคนบ้าก็มา ไป กอดอกรอเฮ้ย เบอร์สิบเอ็ดหรอ โอ้เราดูใช่ไหมตัวเหี้ยใช่ไหมครับใช่ครับ ไม่อยากลืมตารับความเป็นจริงเลยว่ะ ผมไม่อยากลืมตารับความเป็นจริงเลยฮะแต่ไม่เป็นไรเย็ดกระเบื้องตำรวจก็มาดีครับโอเคไปลุย เฮ้ย เฮ้ย โอ้โหเอเจองคชาตใช่ไหมใช่ไหมไอ้สัตว์ ยะเย็ดกระเบื้อง เย็ดกระเบื้องครับ เย็ดกระเบื้องครับเจเจองคชาตไม่เอาองคชาตไม่เอามีอยู่แล้วมีสองใบด้วยเออมีสองใบด้วยครับองคชาตผมอะไม่เอาแล้วไม่เอาแล้ว บ้าบอคอแตกไป อีกหนึ่ง เฮ้ยวิ่งเร็วๆอย่างนี้ตัวเหี้ย ตัวเหี้ยแน่นอนเราดู
เออ กูไม่อยากลืมตามารับความเป็นจริงกับอะไรพวกนี้ที่เห็นเลยว่ะ คืออยากให้มันเป็นแค่ฝันไปอ่ะ คือการ์ดพวกนี้มันตีเฉลี่ยได้เลยนะ คือใบละหมื่นอ่ะ อยากให้มันเป็นฝันไปอ่ะครับ ไป ไป โอเค ตัวเดิมมั้ยเนี่ย ฝรั่งเศส เทเซเก้ แพงปะวะเทเซเก้ ตัวเฮี้ยแน่เลย หกพัน เอ็ม ว่ะ ไม่แพงครับ เมาส์นี้แหละ เมาส์นี้แหละครับ ที่จะทำให้ผมได้ เดวิด แบ็คแฮม เดวิด แบ็คแฮม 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 โอ้โห เฟอร์ตี โอ้โห ห้าพันล้าน อือหือ มา ทุกคน เรายังมีบวกแปดกันอีกหนึ่งใบครับ ก็เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวขอเวลาคัดบวกแปดแป๊บหนึ่งนะครับผม โอเค คัดเรียบร้อยแล้ว เอาจริงผมมึนหัวกับการคัดการ์ดการ์ดมาก เพราะอะไรรู้ป่ะ เชื่อผมว่าการคัดเนี่ย คนแบบคนสองร้อยคนอะยังไงแม่งก็คิดไม่เหมือนกัน บางคนเอาโกบ้าง บางคนไม่เอาโกบ้างครับ ก็นะ ผมก็ได้เลือกแบบผมคิดว่าดีที่สุดแล้วนะ ผมเลือกในสิ่งที่คิดว่าแม่งดีที่สุดแล้ว ที่แม่งโอเคที่สุดแล้วครับ ในที่ดีที่สุดแล้วโอเคที่สุดแล้ว งั้นก็ จัดไปเลย ตัวดีออกอยู่แล้วล่ะ เปเล่ ไข่มุกเหม็น แห่งอันดามัน กดค้าง รอ มาราโดน่าก็ได้นะ เนม่าก็ดีนะ ดีทุกตัวเลย ตอนนี้ตัวแพงๆอ่ะดีทุกตัวเลยครับ ไปครับ เอดิสันคาวานี่ครับ ฟูแมนยูรอเลย ฟูแมนยูรอเลยนะครับ เอดิสันคาวานี่นะครับผมทุกคนนี่ เอดิสันคาวานี่ครับ ก็วันนี้ก็ ขอบคุณทุกคนมากครับที่รับชมจบครับ นี่ก็คือผลประกอบการที่ผมเปิด ICON เกือบ ยี่สิบ ใบนะ ต้องใช้คำว่าเกือบ ยี่สิบ ใบนะ เพราะว่ามันจะมีการ์ดผสมด้วย ใช่ไหม แล้วก็จะมีการ์ดพวกแบบบวกแปดมาอีกครับ ก็นี่ครับตามนี้ ก็ขอบคุณทุกคนครับที่รับชมจบครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe ช่อง YouTube ใหม่ช่องนี้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับทุกคน